พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
มาดูการเปรียบเทียบจำนวนนับกันนะครับ การเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน
จากรูป มีลูกคิดในหลักพันหกลูก มีลูกคิดในหลักร้อยหนึ่งลูก มีลูกคิดในหลักสิบสามลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยห้าลูก แสดงจำนวน หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า อีกรูปนะครับ มีลูกคิดในหลักหมื่นหนึ่งลูก มีลูกคิดในหลักพันสี่ลูก มีลูกคิดในหลักร้อยสามลูก มีลูกคิดในหลักสิบสองลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยเจ็ดลูก แสดงจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นจำนวนสี่หลัก หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนห้าหลัก หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด มากกว่า หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จากรูป มีลูกคิดในหลักหมื่นสองลูก มีลูกคิดในหลักพันห้าลูก มีลูกคิดในหลักร้อยหนึ่งลูก มีลูกคิดในหลักสิบสี่ลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยสามลูก แสดงจำนวน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม จากรูป มีลูกคิดในหลักพันเก้าลูก มีลูกคิดในหลักร้อยแปดลูก มีลูกคิดในหลักสิบเจ็ดลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยหกลูก แสดงจำนวน เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เป็นจำนวนห้าหลัก เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เป็นจำนวนสี่หลัก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม มากกว่า เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หรือ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก น้อยกว่า สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม
ช่วยจำการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมากกว่า จำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าจะน้อยกว่านะครับ มาดูการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากันกันนะครับ
จากรูป มีลูกคิดในหลักพันสามลูก มีลูกคิดในหลักร้อยสองลูก มีลูกคิดในหลักสิบสี่ลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยหนึ่งลูก แสดงจำนวน สามพันส องร้อยสี่สิบเอ็ด จากรูปมีลูกคิดในหลักพันสามลูก มีลูกคิดในหลักร้อยหนึ่งลูก มีลูกคิดในหลักสิบห้าลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยสองลูก แสดงจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนสี่หลักเหมือนกัน เลขโดดในหลักพันมีค่าเท่ากันคือ สามพัน สอง อยู่ในหลักร้อยมีค่า สองร้อย หนึ่ง อยู่ในหลักร้อยมีค่า หนึ่งร้อย สองร้อย มากกว่า หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อย น้อยกว่า สองร้อย สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด มากกว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หรือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง น้อยกว่า สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด จากรูป มีลูกคิดในหลักหมื่นสี่ลูก มีลูกคิดในหลักพันเจ็ดลูก มีลูกคิดในหลักร้อยห้าลูก มีลูกคิดในหลักสิบสองลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยหกลูก แสดงจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก จากรูป มีลูกคิดในหลักหมื่นหกลูก มีลูกคิดในหลักพันสามลูก มีลูกคิดในหลักร้อยห้าลูก มีลูกคิดในหลักสิบหนึ่งลูก มีลูกคิดในหลักหน่วยสี่ลูก แสดงจำนวน หกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ ทั้งสองจำนวนเป็นจำนวนห้าหลักเหมือนกัน สี่อยู่ในหลักหมื่นมีค่า สี่หมื่น หกอยู่ในหลักหมื่นมีค่า หกหมื่น สี่หมื่นน้อยกว่า หกหมื่น หรือ หกหมื่นมากกว่า สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก น้อยกว่า หกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ หรือ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ มากกว่า สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหก
ช่วยจำการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดทีละหลัก เริ่มต้นจากหลักซ้ายสุด ถ้าเท่ากันให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักถัดไปทางขวาสุดทีละหลัก เมื่อหลักใดเลขโดดมีค่าต่างกัน เลขโดดในหลักใดมากกว่าจำนวนนับนั้นจะมากกว่านะครับ